ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคุณอยู่กับช่อง Ronall Rider นะครับวันนี้ขี่รถไปทำงานนะหลังจากไม่ได้ขี่นานมากแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไร ใหม่นะเอ้ย นี่อะไร-17 day นี่คืออะไรเนี่ย เพิ่งเห็นนะ พอดีผมก็ไม่ได้ขี่รถนานแล้วนะประมาณเกือบ 2-3 สัปดาห์ อยู่ดีขึ้นมา-17 วัน น่าจะ ถ้าผมเดานะน่าจะเป็นการ เหมือนกับว่าเตือน service อะ เพราะว่าผมจำได้แล้วผม service 1,000 โลแรกอะ ประมาณ ปีที่แล้วอะประมาณเดือน มิถุนา แล้วทีเนี้ยรอบถัดไปอะมันคือ 15,000 โล หรือ1 ปี ทีเนี้ยผมตอนนี้อยู่ประมาณ 4,700 นะประมาณใกล้ๆจะ 5,000 โลแล้วยังไม่ถึง 15,000 แต่ว่ามันจะครบ1 ปีมันก็เลยเตือนมานะ แสดงว่าผมต้องหาเวลา ไปศูนย์ดูคาติแล้วเนาะ ไป service เป็น service รายปี ซึ่งถ้ามันยังไม่ครบ 15,000 เนี่ยเดาว่า รายการที่ทำค่าใช้จ่าย น่าจะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวนัดหมายไปดูนะเหลืออีกเวลาอีก17 วันน่าจะ late ได้แหละบวกลบผมว่าน่าจะเป็นเดือน นะครับ ประเด็นคือผมอะ ทำงาน6 วันต่อสัปดาห์ไงจันทร์ถึงเสาร์ แล้วศูนย์ดูคาติที่ขอนแก่นอ่ะเขาไม่ได้เปิดวันอาทิตย์ นั่นหมายความว่าถ้าผมจะเอารถเข้าศูนย์ผมต้องลาพักร้อนอ่ะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ยาก ที่ต้องแผนนะครับว่าจะเป็น วันไหนอะไรยังไงได้บ้าง เพราะว่าเวลาพักร้อน มันก็น่าเสียดายอ่ะ ก็เก็บไว้ใช้แบบเอาไปเที่ยว พักผ่อนดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้าไปเข้าศูนย์มันก็แค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะแล้วเวลาที่เหลือจะไปทำอะไรต่อ ต้องแผนดีๆว่า เข้าศูนย์เสร็จแล้ววันนั้นจะไปทำอะไรต่อเวลาที่เราพักร้อนมาแล้วเนี่ย นะครับ ช่วงนี้อากาศ กลับมาร้อนอีกแล้วก็เลยได้กลับมาขี่มอไซค์นะฝนเลิกตกไป 3-4 วันนะครับก่อนหน้านี้มัน ฝนตกมีพายุเข้า คลิป EP ที่แล้วเนี่ยผมทำ เกี่ยวกับ cruise control หรือว่า ชุดพักคันเร่งนะครับ ตัว สีแดงๆเนี่ย ก็มี เพื่อนๆพี่ๆหลายท่านเนาะคอมเมนต์หรือพูดคุยกันมาเยอะนะครับ ก็มีทั้ง เตือนนะว่ามันอันตรายอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ บางทีมือไปเกี่ยวไปโดน จะเบรกจะลดความเร็วแต่มือไปโดนมันก็ทำให้เร่งขึ้นมานะครับ แต่บางคนก็ บอกว่ามันช่วยให้สบายนะครับ ใช้ได้ดี แต่ว่าต้องฝึกฝน หลักๆเลยคือต้องฝึกฝนให้ชำนาญว่ามันใช้ยังไง ตรงไหนที่มันเป็นจุดที่เหมาะสมนะครับ เวลาเราจะผ่อนความเร็วเราจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะผมก็เลือกที่จะใช้มันนะไม่ได้ถอดออก แต่ว่าก็ฝึกฝนแหละหามุมหาอะไรที่มัน เหมาะกับเรา นะครับ ผมเอาไว้ขอบปลายแฮนด์เลย แล้วก็ เวลาที่ต้องการลดความเร็วผมก็จะขยับมือเข้ามา ใกล้ จุดศูนย์กลางของแฮนด์มากขึ้นนะ มันก็จะไม่โดนนะแต่ว่าข้อเสียคือพอเรามาใกล้เนี่ย คันเบรกเราอ่ะเราก็จะมากำใกล้จุดหมุนมากขึ้นอ่ะทำให้กำลังเบรกเราลดลงนะ กำลังเบรกเราอ่ะนิ้วเราอ่ะ มันไปอยู่ใกล้ จุดหมุนเบรก ถ้าเราอยากให้นิ้วเรามีกำลังเบรกมากเราต้องพยายาม เอามือออกไป ปลายแฮนด์ ก็ เราต้องระวังมากขึ้นแหละกำลังเบรกลดลงก็ เวลาฉุกเฉินมีรถเยอะก็ต้องอย่าใช้ความเร็วสูงนะครับ จะได้ไม่ต้องเบรกหนักเบรกแรงแค่นั้น หรือถ้าเราต้องการเบรกหนักก็อาจจะต้องแบบยกมือขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปกำไปปลาย ให้แต่ให้อุ้งมือมันพ้นจากตัวพักคันเร่ง ต้องไปฝึกดู กับอีกอย่างก็คือพยายามใช้ engine brake ช่วยนะครับ เบรกมือให้น้อยลง ก็จะ ไม่ต้องเบรกแรงเนาะเบรกแค่แบบ กดด้วยนิ้ว1 นิ้ว2 นิ้วพอเนาะไม่ต้องกำทั้งมือ ไปฝึกดูนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากสภาพอากาศที่แบบมีฝนมีอะไรก็ทำให้ขี่รถได้น้อยลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผม พอดีว่าเล่นเกมออนไลน์เนาะมีเกมหนึ่งเข้ามาเล่นแบบเพลินๆมีช่วงหนึ่ง แล้วมันติดอะครับ ติดแล้วแบบมันต้องเล่นทุกวันก็เลยเอาเวลาไปอยู่กับเกม มากขึ้นนะ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์น้อยลงนะครับ แต่ก็ยังขี่อยู่นะพยายามขี่ให้ได้สัปดาห์ละ 2-3 วันถ้าสภาพอากาศเป็นใจนะเพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดเนาะขี่แล้ว ได้ขี่กันทีไรก็รู้สึกมีความสุขสนุกสนาน มันสร้าง passion สร้างแรงบันดาลใจอ่ะ ให้ในการใช้ชีวิตการไปทำงาน มาเล่าเรื่องนอกเรื่องการขับขี่นิดนึงนะครับ ตอนนี้ฟาร์มไก่ผมอ่ะ ก็เลี้ยงมาประมาณ14 เดือนแล้วสำหรับรุ่นนี้นะใกล้จะครบกำหนดปลดไก่ออกจากเล้าแล้วนะครับ ไก่ก็อายุมากแล้ว ผล การออกไข่ต่างๆมันก็เริ่ม drop ลงนะเริ่มไม่คุ้มต่อค่าอาหารเนาะปกติเขาก็จะกำหนดที่นี่แหละ14 เดือน จะต้องปลด ออกก็ เป็นการเอาไปขายเป็นเนื้อไปอ่ะนะครับ ก็จะได้เงินก้อนเงินอะไรมาอีกหน่อยนึง เนาะแล้วก็พักเล้าไป1 เดือน เพื่อทำความสะอาดซ่อมแซมระบบต่างๆซ่อมแซมอุปกรณ์ในเล้าเนาะ ฆ่าเชื้อ พร้อมรับกับไก่รุ่นถัดไปที่จะมาลงเนาะก็จะพักเล้าไป1 เดือนนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่าประมาณ อาทิตย์หน้าปลายอาทิตย์หน้านะ เป็นนัดของการปลดไก่ นะครับไก่10,000 ตัว 9,800 ตัวต้องจับออกภายใน2 วัน จากที่ผมเคยดูของฟาร์มพ่อกับแม่ผมนะ เขาจะออกวันละประมาณครับ 2-3 พันตัวเต็มที่ 5,000 ตัวอย่างเงี้ย ใช้เวลาเอาออกนี่โอ้นานนะ 3-4 ชั่วโมงอ่ะ ทีนี้มัน10,000 ตัวมันก็ต้องใช้เวลา นั่นแหละ 6-7 ชั่วโมงถ้าทำต่อเนื่องนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะแบ่งเป็น2 วัน วันละ 3-4 ชั่วโมงอ่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะต้องไปเฝ้า นับ ชั่ง แต่ว่าการจับออกการขนเนี่ยจะมีแรงงานนะจ้างแรงงานก็เสียตังค์แหละ เสียตังค์จ้างคนมานะครับเราก็ตรวจเหมือนกับเป็นตรวจสอบชั่งน้ำหนัก ดูการทำงานเขา ก็ผมก็ต้องไปฟาร์มเหมือนกัน วันที่ปลดไก่นะครับ เพื่อนๆคิดว่าทันไหมไฟเขียวข้างหน้า ทันอยู่เนาะ ทัน ออกมาจากไฟแดงเมื่อกี้ หน่อยเดียว ไฟแดงตัวนี้เขียวเลยเหมือนกับจงใจจะให้โดนแดงอีกแดงอ่ะถ้าเป็นรถยนต์ที่อยู่ แถวท้ายๆของขบวนไฟแดงแรกอ่ะผมว่าโดนแดงอีกแดงอ่ะ พูดถึงเรื่องการเมืองนะเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ ผมว่าหลายๆคนน่าจะ พอใจนะ คะแนนเสียง ฝั่งที่ได้ตั้งรัฐบาลนะครับก็ น่าจะทำให้ประเทศมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ก็รอดูนโยบาย ของ พรรคที่มีคะแนนสูงสุดนะครับที่คะแนนรองลงมาก็ เป็นนโยบายที่ดีใช้ได้นะแต่ผมเป็นห่วงนโยบายเรื่องค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ ที่บอกว่าจะปรับ450 บาททันทีเนี่ยโห เฮ้ยปรับเยอะไปป่ะ เทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาพม่าเวียดนามเงี้ยเราไปอัพค่าแรง มากไปเนี่ยนักลงทุนเขาจะหนีหมด เขาจะย้าย โรงงานย้ายอะไรไปอยู่ประเทศที่ค่าแรงต่ำหมดนะเราควรจะไปลดค่าใช้จ่ายดีกว่าค่าแรงอย่าไปเพิ่มเลย ผมมองนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะไปลดค่าใช้จ่ายลดค่าอาหารลดค่าราคาไข่ราคาแก๊สหุงต้มลดค่าไฟอะไรเงี้ยไปช่วยทางนั้นดีกว่า ไปเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเดี๋ยวมันจะไม่มีใครมาลงทุนแล้วเราจะไม่มีงานทำมาเลย ไปเทียบประเทศอย่างเวียดนามค่าแรงขั้นต่ำเขาถูกกว่าเราเยอะเลย แล้วดูอย่าง เอาผมเปรียบเทียบอย่างซีเกมตอนเนี้ยซีเกมที่ประเทศกัมพูชา เจ้าเหรียญทองเป็นเวียดนามนะครับ เวียดนามเขาเหนือกว่าเราไปแล้วอ่ะแต่ค่าแรงขั้นต่ำเขาถูกกว่าเราอ่ะก็คิดดูแล้วกัน ซีเกมก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งของการพัฒนาประเทศ แสดงว่าเขาอ่ะมีศักยภาพมากกว่าเราแล้วแต่เขาค่าแรงถูกกว่าคุณก็คิดดูว่า ต่างชาติพวกญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาเขา จะตั้งโรงงานไปตั้งที่ไหนตั้งที่เวียดนามดีกว่าเนาะ ได้ productivity ได้ผลผลิตมากกว่าในราคาค่าจ้างที่ถูกกว่า นะครับที่เวียดนามผมเดาว่า ค่าแรงเขาถูกได้เพราะว่าของเขาถูกด้วยผักผลไม้แก๊สน้ำมัน ไฟฟ้าอะไรต่างๆสาธารณูปโภคอ่ะน่าจะถูกนะครับ ทำไมเราไม่ไปปรับทางนั้นเนาะแต่ก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจพวกนี้ก็ต้อง ก็ให้ทางผู้บริหารประเทศนั่นแหละเขาเชี่ยวชาญก็นโยบายเขาก็แล้วแต่ครับ ผลก็มีผลกระทบอ่ะถ้าอย่างผมทำฟาร์มไก่อย่างเงี้ย ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็อาจจะมีผลกระทบนะ คน ลุงน้าๆที่ผม จ้างให้เขามาช่วยดูแลฟาร์มเนี่ย เพราะว่าจะต้องเพิ่มให้เขาอ่ะ แล้วผมจะอยู่ได้ไหมอ่ะขณะที่ค่าไฟ ฟาร์มไก่ผมก็ต้องใช้ไฟฟ้า มันก็ยังสูง ไข่ผมก็ยังส่งได้ราคาเดิมแต่ไปขึ้นค่าแรง ผมจะอยู่ได้ไหมขอบ่นหน่อย นะครับก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ มาดูคลิปผมแล้วมาฟังผมบ่นนะครับอันนี้เล่าให้ฟังจากใจนะครับแต่ ถามว่าผลการเลือกตั้งผมพอใจไหมผมพอใจนะ พรรคที่ได้ก็เป็นพรรคที่ผม มีความหวังอ่ะคือผมมีความหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับ ให้มันมีการเจริญก้าวหน้าดีขึ้นนะครับจุดไหนที่มันไม่ perform หรือไม่ผลิดอกออกผล อะไรที่มันไม่โอเคประสิทธิภาพต่ำก็ยุบๆไป งบประมาณตรงไหนที่มันไม่มีประโยชน์ ใช้ไปแล้วไม่มีประโยชน์ก็ยุบๆไปนะครับเอาเงินมาทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับประชาชนดีกว่า เฮ้ยอะไรแป๊บๆข้างหน้า นี่มีอุบัติเหตุเปล่าอะไรแป๊บๆข้างหน้า อ๋อไม่ใช่ครับโอ้เป็นร้านเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝน ร้านเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนเริ่มมาตั้งแล้วอ่ะมันหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันเริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะ หน้ามรสุมนะเริ่มจะมีฝนตก ยังเริ่มคาดเดาไม่ได้อะว่า จะฝนตกหรือไม่ตกนะครับ จะเอารถออกมาก็ต้องระวังติดตาม ผมเห็นดูคาติไทยแลนด์แล้วก็ดูคาติขอนแก่นน่ะเขามีประชาสัมพันธ์มาเรื่องของเดือนหน้าประมาณวันที่ 20นี่แหละ เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาจะมีจัด กิจกรรมคอนเสิร์ตที่มวกเหล็กสระบุรีนะ ก็เห็นเหมือนคล้ายๆเที่ยงวันยันเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยมีศิลปินมาเป็น10อ่ะ นะครับมีจะจำหน่ายบัตรราคาพิเศษให้กับ เขาเรียกว่าอะไรลูกค้าดูคาติแล้วก็มี จองที่พักให้มีรถรับส่งจากที่พัก ก็อย่างขอนแก่นก็เห็นลงชื่อกันไป10 ลำอยู่นะ ผมก็ยังไม่ได้ลงชื่อหรอกผมยังไม่แน่ใจว่าตัวเองได้ไปหรือเปล่ามันเป็นช่วง ยุ่งๆด้วยเนาะตอนนั้น ก็คือปิดเราแล้วผมก็ต้อง เหมือนกับไปดูเพื่อดูซ่อมฟาร์มอ่ะซ่อมฟาร์มเปลี่ยนอุปกรณ์มันจะยุ่งๆทั้งงานฟาร์มทั้งงานที่บริษัทอีก งานประจำที่บริษัทก็น่าจะยุ่งๆอ่ะ ก็ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า แล้วผมอ่ะไม่ใช่สายคอนเสิร์ตด้วยไง ไปอยู่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเดี๋ยวผมอยู่ไม่ไหวหรอกผม ดูได้อย่างมาก 2-3 ชั่วโมงก็หมดแล้ว นะครับกลับไปพักแล้วไปผม ดูคอนเสิร์ต เป็นเที่ยงวันยังเที่ยงคืนมันจะไม่คุ้มเอานะ ไม่ได้ชอบแนวนั้นนะ ครับ ก็เลยเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีไม่รู้ว่า โควต้าหรือสิทธิ์หมดหรือยังนะก็พูดคุยไปนะครับตอนนี้ผมก็ใกล้จะมาถึง บริษัทละ ออกมาแถวนี้ ไฟแสดงน้ำมันจะหมดขึ้นแล้วนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับสนุกสนุกไม่มีอะไรก็ ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ ขอบคุณนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ